Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้เลย นักสืบหน้าก้นนะคะ ตอนแผนโจรกรรมของจอมโจรยู หนังสือนักสืบหน้าก้นนะจะแบ่งออกมาเป็นนิทาน ตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 เล่มแล้วนี่ แล้วก็เป็นแบบวรรณกรรมเยาวชนนะคะ เล่มก็จะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าก็จะเหมาะนะคะสำหรับเด็กประถมต้นนะคะ หรือว่าประถมปลายเอาไว้อ่านเองขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของวรรณกรรมเยาวชนนะ พิงว่าหนังสือเล่มนี้ดีมาก เพราะว่ามันออกแบบนะคะมาให้เนื้อเรื่องน่าติดตาม แล้วก็ตัวอักษรในแต่ละหน้าเนี่ยไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ตัวอักษรใหญ่นะคะ เหมือนเดิมเล่มนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยนักสืบหน้าก้นนะคะ ถูกขอร้องโดยบ้านของเศรษฐีคนหนึ่งนะคะ ที่เขาได้รับจดหมายบอกว่าจอมโจรยูจะมาขโมยสิ่งของมีค่า เราก็ชวนเด็กๆนะคะ ไปดูกันว่าเฮ้ยสิ่งของมีค่าอันนั้นน่ะมันคืออะไรนะคะ แอบบอกนิดนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการปลอมตัวที่แนบเนียนมากๆเลย แล้วก็มีแบบสิ่งอะไรเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่เป็น hint หรือว่าคำใบ้นะคะ บอกอยู่ว่าจอมโจรยูเนี่ยแผนการของเขาจะเป็นยังไงในแต่ละหน้านะคะ เวลาอ่านจบไปรอบนึงแล้วเนี่ยเราจะต้องกลับมาอ่านซ้ำนะแล้วก็สังเกตจุดต่างๆ ว่าเอ้ยตรงนี้เขาซ่อนจุดเล็กๆ น้อยๆไว้นะคะ ก็ทำให้เด็กๆสนุกสนานด้วย แล้วก็เรื่องที่2นะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประวัตินะคะว่านักสืบหน้าก้นกับตัวเจ้าบราวน์ที่เป็นหมาคู่ใจเนี่ยเขาเจอกันได้ยังไงนะ นี่เรื่องเล่าของเจ้าบราวน์เป็นเรื่องเล่าพิเศษเลย ก็ตั้งแต่ในสมัยที่เจ้าบราวน์นะจะต้องเข้าไปในโรงเรียนฝึกสุนัขเพื่อเตรียมพร้อมนะคะ เป็นสุนัขตำรวจนะ และในนั้นเนี่ยมันก็มีคดีที่ทำให้นักสืบหน้าก้นเนี่ยที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวพันการโจรกรรมลูกอมในสถานีตำรวจที่มันหายไปด้วยนะ สนุกมากๆเลยค่ะ ราคานะคะก็เล่มละ 145 บาท ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนนักสืบหน้าก้นอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่พิงลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย